มหายุทธ์หยุดพิภพ ตอนที่ เก้า ชิงถาและหลินฉางเชียงออกอาการกระสับกระส่ายด้วยความวิตกกังวล ทันทีที่เห็นร่างที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าหลินซัน แม้แต่หลินตงสีหน้าก็พลอยเคร่งขรึมไปด้วย เขามองไปยังชายหนุ่มที่สวมอาภรณ์สีขาวกระจ่างที่กำลังวางฝ่ามือลงบนไหล่หลินซันเพื่อประคองไม่ให้ล้ม ชายหนุ่มผู้นี้อายุราวๆ สิบห้าถึงสิบหก ปี ใบหน้าหล่อเหลาประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆ อย่างผู้ที่ไม่แยแสโลก หลินตงสัมผัสได้ถึงไอสังหารเย็นยะเยือกที่แฝงมาในรอยยิ้มนั้น หลินหงเป็นพี่ชายของหลินซัน และเป็นบุตรหลานที่เก่งกล้าโดดเด่นของตระกูลหลินสาขาฉินหยาง เขาสามารถฝึกฝนจนบรรลุกำลังภายในขั้นห้าในวัยเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้เหลือเพียงการฝึกฝนขั้นตอนสุดท้ายอีกขั้นเดียว ก็จะสามารถบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งหยวน ให้ก่อกำเนิดและฝังรากลึกลงในกายได้ และเมื่อถึงตอนนั้น เขาก็จะถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสามบุตรหลานที่โดดเด่นที่สุดของตระกูลหลินสาขาฉินหยาง ท่านพี่ แม้ว่าหลินซันเป็นคนเอาแต่ใจเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้อื่น แต่เขากลับเชื่องเหมือนลูกแกะยามที่อยู่ต่อหน้าหลินหง ฝีมือแค่นี้ยังจะออกมาทำให้ตัวเองขายหน้า ทำไมไม่อยู่บ้านฝึกฝนให้เก่งกล้ากว่านี้อีกสักหน่อยเล่า หลินหงหัวเราะ คลายมือที่ประคองน้องชายออก ข้าประมาทเลินเล่อจนเกินไป หากมีโอกาสได้แก้มืออีกหน ข้าไม่มีทางพลาดเป็นครั้งที่สองแน่ ใบหน้าหลินซันแดงก่ำ คำพูดของหลินหงทำให้เขานึกละอาย ความจริงก็คือ หมัดของหลินตงทำให้เขาถึงกับล่าถอยไม่เป็นกระบวน แน่นอนว่าอีกฝ่ายย่อมไม่ธรรมดานัก กำปั้นทะลุฟ้าสะท้อนทั้งสี่ ไม่ใช่กระบวนท่าที่เจ้าจะสามารถรับมือได้หรอก หลินหงหันไปจ้องมองหลินตง ไตร่ตรองก่อนจะเปรยว่า น้องชาย มิคาดว่าเจ้าจะเป็นเสือซุ่มมังกรหมอบ ถ้าเช่นนั้นบางที หลินหงรู้ดีถึงความยากลำบากในการฝึกกำปั้นทะลุฟ้า การที่จะฝึกจนฝีมือก้าวขึ้นมาถึงขั้นที่สี่ได้ ต้องใช้ความพยายามนานนับเดือน สถานการณ์เมื่อครู่นับว่าประหลาด เพราะเขาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าหลินตงเคยฝึกทักษะการต่อสู้ชนิดนี้ เป็นแค่กลอุบายหลอกๆ ที่ข้าเอาไว้ล้อเล่นเท่านั้น ไม่ควรค่าให้พี่หงมาใส่ใจหรอก มุมปากหลินตงยกขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงยิ้มลับ ความรู้สึกเป็นศัตรูคู่แค้นนี้บ่มเพาะมาตั้งแต่รุ่นบิดาของพวกเขา แม้ว่าต่อหน้าจะโอภาปราศรัยดี แต่ในใจหลินหงกับน้องชายยังคงหวาดระแวงหลินตง ส่วนหลินตงก็ไม่เคยรู้สึกดีกับพวกเขาเช่นกัน แม้ว่าหลินหงจะดูสุภาพและเป็นมิตร แต่หลินตงรู้ดีว่าคนพี่เมื่อเทียบกับคนน้องโหดเหี้ยมและแข็งแกร่งกว่ามาก นี่คือเหตุผลที่ว่า เหตุใดหลินซันที่ค่อนข้างเอาแต่ใจและเกเรบิดาปรามไม่อยู่ ยังไม่กล้าถือดีกับหลินหงผู้เป็นพี่ หลินตงเคยได้ยินหลินเสี่ยวพูดว่า หลินหงเคยเข้ามาทาบทามสู่ขอฉินถานให้เป็นคู่หมั้นคู่หมายเมื่อหกเดือนก่อน โชคดีที่หลินเสี่ยวปฏิเสธการทาบทามนี้ ทว่าเรื่องนี้ได้เพิ่มรอยร้าวและความเป็นปฏิปักษ์ให้ฝังลึกลงไปในใจของทั้งสองฝ่าย พี่ตง เรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ฉิงถานดึงแขนเสื้อของหลินตง เคลื่อนกายเข้ามากระซิบ แม้นางจะรู้สึกประหลาดใจที่หลินตงสามารถเอาชนะหลินซันได้ แต่หากว่าเป็นหลินหงผู้ที่เหนือกว่าหลินซันทั้งด้านกำลังยุทธ์และสติปัญญา ย่อมไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่า ฉิงถานไม่ได้พบกันนานเลยนะ หลินหงหัวเราะ หันมามองฉินถาน แววตาทอประกายแปลกประหลาด แม้ว่าฉิงถานจะยังเด็ก แต่ความงามของนางกลับโดดเด่น และเป็นที่กล่าวขวัญท่ามกลางหมู่หนุ่มสาวในเมืองชิงหยาน ชายหนุ่มหลายคนหลงใหลในตัวนาง รวมถึงเขาด้วย ต้องขออภัยที่หลินซันทำตัวเกเร แต่ว่าฉินถาน หากว่าเจ้าต้องการสิ่งใด สามารถบอกข้าได้นะ ยาวิเศษชั้นดีที่มีคุณภาพไม่ด้อยไปกว่าต้นตะวันเพลิงนี้ ข้าก็หามาให้เจ้าได้ทุกเมื่อ เมื่อได้ยินหลินหงพูดคุยกับตนอย่างสนิทชิดเชื้อ ฉินถานก็ขมวดคิ้ว นางยังฝังใจกับความอยุติธรรมที่ตัวนางได้รับเมื่อครู่ จึงไม่ตอบรับหลินหงแม้แต่คำเดียว บัดซบ คนผู้นี้น่ารังเกียจยิ่งนัก ในภายภาคหน้าข้าจะเอาชนะส่งมันไปตายให้ได้ หลินฉางเชียนพึมพำอยู่ข้างหลังหลินตง หลังจากที่ได้ยินคำพูดเกี้ยวพาราสีของหลินหง ต้องขอบคุณพี่หงมากสำหรับความปรารถนาดี แต่พวกเราอยากจะเสาะหายาวิเศษด้วยตนเอง ครอบครัวของเราไม่ได้ร่ำรวยเงินทอง พวกเราต้องช่วยกันประหยัด หลินตงยิ้มโดยไม่สนใจเสียงบ่นพึมพำของหลินฉางเชียน หากเป็นเมื่อก่อน ถ้าเขาต้องเผชิญหน้ากับหลินหง หลินตงหวังเพียงว่าตนจะหาทางหนีทีไล่ได้ทันก่อนที่จะเกิดเรื่องร้ายใดขึ้น แต่ตอนนี้กลับไม่เป็นเช่นนั้น เขาได้ครอบครองหินลึกลับ เขารู้ว่าการที่จะอยู่เหนือกว่าหลินหงมิใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้อีก ขึ้นอยู่กับเวลาเพียงเท่านั้น อ๋อ มิคาดว่าน้องตงจะจองหองเหมือนบิดา ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆ แม้ว่าหลินหงจะยิ้มแหย่ แต่คำพูดที่เอ่ยออกมานั้นกลับสื่อถึงการเยาะเย้ยถากถาง ความโกรธปรากฏขึ้นในดวงตาหลินตงทันที เมื่อได้ยินคำหมิ่นแคลนที่ว่า แต่เอาเถอะ ต้นตะวันเพลิงนี้ถูกพบโดยฉินถาน เราก็จะคืนให้ฉินถาน เจ้าไม่ต้องเป็นกังวลไป หลังจากนี้ข้าจะเป็นคนสั่งสอนเด็กเกเรพวกนี้ให้เอง หลินหงคว้าต้นตะวันเพลิงออกไปจากมือของหลินซัน ส่งรอยยิ้มให้พลางกวักมือเรียกให้ฉินถานเข้าไปรับ ฉิงถานเม้มริมฝีปาก ไม่กล้าที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อดึงเอาต้นตะวันเพลิงคืนมา นางกังวลว่าหลินหงอาจจะฉวยโอกาสนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับหลินตงอีกก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้น นางก็ไม่อยากจะได้ต้นตะวันเพลิงนี้แล้ว หลินหงยิ้ม ยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย หวา พี่หงใจดีกับแค่บางคนเท่านั้นเองเหรอ หลินตงขัดจังหวะพร้อมส่งเสียงหัวเราะ ภายใต้การจับตามองของฝูงชน เขาก้าวไปใกล้หลินหง ยื่นมือออกไปหมายจะคว้าต้นตะวันเพลิง การกระทำของหลินตงทำให้หลินหงตกใจ เขาจ้องไปยังดวงตาเยียบเย็นดุจน้ำแข็งของอีกฝ่าย แน่ละ เจ้าเด็กนี้ทำก่างกับเขาต่อหน้าฝูงชน ถือเป็นการดูหมิ่นเขายิ่งนัก ครั้นหลินตงจ้องมาเขาก็จ้องกลับ ขณะเดียวกันก็พยายามออกแรงมากขึ้น เพื่อที่จะคว้าต้นตะวันเพลิงมาไว้ในมือให้ได้ ฝ่ามือของหลินหงกำต้นตะวันเพลิงไว้แน่นราวกับเหล็ก หลินตงยิ้มและถามว่า สงสัยพี่หงคงจะนึกเสียดาย เลยกลับคำไม่มอบให้แล้ว เมื่อได้ยินคำกล่าวนี้ หางตาของหลินหงพลางกระตุกถี่ เขาค่อยๆคลายมือออก จ้องมองดวงตาหลินตง หัวเราะกล่าวว่า น้องตง ข้าสนใจกำปั้นทะลุฟ้าของเจ้ามาก หวังว่าเจ้าจะยินดีแลกเปลี่ยนเคล็ดวิชากับข้าสักรอบ โดยไม่รอให้อีกฝ่ายตอบรับ หลินหงก็ปล่อยหมัดออกไปข้างหน้าทันที เป้าหมายคือหน้าอกของหลินตง เสียงออกหมัดรุนแรงยิ่งกว่าเมื่อครั้งที่หลินซันโจมตีมากนัก เมื่อเห็นหลินหงเปิดฉากโจมตีทันทีที่พูดจบ ด้านมืดของหลินตงก็แสดงออกมาให้เห็น เขายกแขนเสื้อทั้งสองข้างขึ้นมาป้องกันอย่างรวดเร็ว ผวะ ขณะที่ทั้งสองปะมือกันอยู่ หลินตงรู้สึกถึงความรุนแรงของพลัง ที่แม้จะโดนแค่แฉลบ แต่ก็สร้างความเจ็บปวดที่แขนของเขาได้อย่างชัดเจน หมัดที่โจมตีมากดดันให้เขาต้องถอยร่นมาข้างหลังถึงสิบเก้า โชคดีที่เขาพื้นฐานแน่น จึงทำให้ยังทรงตัวอยู่ได้โดยไม่ล้มไปกองกับพื้น ก่อกำเนิดพลังหยวนขั้นแรกเริ่มได้ หมายความว่ากำลังภายในของหลินหงต้องแตะขั้นหกไปแล้วแน่ๆ หลินตงยืนหยัดร่างได้อย่างมั่นคง พึมพำกับตนเองในขณะที่ลอบชำเลืองหลินหง เห็นได้ชัดว่ามีแสงสว่างเรืองรองครอบคลุมร่างของอีกฝ่ายไว้เบาบาง หลังจากที่ปล่อยหมัดแรกออกมา แสงนี้เป็นผลมาจากพลังหยวน นี่หมายความว่าหลินหงได้เข้าสู่ขอบเขตกำลังภายในขั้นหกแล้วจริงๆ ขุมพลังหยวนกำลังก่อกำเนิดขึ้นมาในร่างของเขา เมื่อเห็นว่าหลินตงยังไม่ล้มลงไป หลินหงก็ขมวดคิ้วแน่น ความจริงที่ว่าเขาล้มเหลวในการเอาชนะอีกฝ่ายภายในหนึ่งกระบวนท่าเป็นเรื่องค่อนข้างเหนือความคาดหมาย แต่เขาก็ยังคงมีความมั่นใจว่าสามารถเอาชนะหลินตงได้ภายในห้ากระบวนท่าแน่นอน มิใช่ว่าตนประสบความสำเร็จในการฝึกกำลังภายในขั้นหกแล้วหรอกหรือ น้องตงมีฝีมือแท้จริง มา มาลองกันอีกสักตั้ง แววตาของหลินหงฉายแววอันตราย ครั้งนี้หลินหงไม่มีทางที่จะปล่อยให้หลินตงจากไปได้อย่างง่ายดาย เขาหัวเราะพร้อมกับวิ่งไปข้างหลังอย่างรวดเร็ว ในเวลานี้ฝูงชนอ้าปากค้างกับความเร็วของเขา ผู้คนรอบด้านเห็นชัดว่าร่างของหลินหงปกคลุมไปด้วยแสงอ่อนๆ ในขณะที่หลินตงจ้องมองหลินหงที่เพิ่มระดับอันตรายขึ้นมาเรื่อยๆ ความโกรธในดวงตาของหลินตงก็ยิ่งทวีความรุนแรงตาม เขากัดฟันแน่น เตรียมที่จะเปิดฉากออกกระบวนท่ากำปั้นทะลุฟ้า แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะปะทะกันอีกครั้ง จู่ๆ ก็มีเสียงหนึ่งตะโกนปรามออกมาด้วยความโกรธ พวกเจ้าทั้งคู่หยุดเดี๋ยวนี้ หลินหงหยุดฝีเท้าทันทีที่ได้ยินเสียง พอหันไปมองก็เห็นหญิงสาวนางหนึ่งเดินแหวกฝูงชนออกมา ความโกรธปรากฏบนใบหน้างดงามจนแดงก่ำ หญิงสาวผู้นี้สวมอาภรณ์สีแดง อายุราวๆสิบเจ็ดถึงสิบแปดปี นางอาวุโสกว่าทุกคนในนี้เล็กน้อย ใบหน้าของนางเรียกได้ว่าสะดุดตา ผมหางม้าสีน้ำตาลถูกรวบขึ้นทิ้งตัวยาวลงจรดเอวบาง ขนตาเรียงเป็นแผงงอสวย ทำให้ผู้คนเคลิบเคลิ้มจนอาจนึกได้ว่ากำลังเผชิญหน้ากับวีรสตรีเลยทีเดียว นั่นพี่หลินเซี่ย นั่นพี่หลินเซี่ย หญิงสาวหนึ่งในฝูงชนตะโกนขึ้น เออ นั่นดูเหมือนพี่หลินเซี่ยนะ หลินหงยิ้มให้หญิงสาวที่สวมอาภรณ์สีแดง หลินหง พวกเราทั้งหมดเป็นลูกหลานของตระกูลเดียวกัน เหตุใดเจ้าถึงต้องใช้พลังหยวนมาประหัตประหารกันด้วย หลินเซี่ยถามหน้ามุ่ย พลางกวาดมองสำรวจฝูงชนเรียงตัว เราหยอกล้อกันเล่นเท่านั้น เอาเถอะ พี่หลินเซี่ยเอ่ยปรักปราม พวกเราต้องยอมหยุดมือ หลินหงบ่นพึมพำ หลินตงถอนหมัดกลับ ต้อนรับหลินเซี่ยอย่างสุภาพ หญิงสาวนี้เป็นบุตรสาวของท่านลุงใหญ่ ถึงแม้นางจะเป็นหญิง แต่ก็โดดเด่นที่สุดในกลุ่มลูกหลานของบ้านตระกูลหลินสาขาชินหยาง เคยมีข่าวลือว่านางฝึกจนบรรลุกำลังภายในขั้นหกไปได้เมื่อครึ่งปีที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้ได้ว่านางก้าวหน้าไปถึงขั้นไหนแล้ว หลินเสี่ยมีชื่อเสียงดีงามในหมู่คนรุ่นใหม่ของเมืองชินหยาง ตระกูลหลินเองก็จัดให้นางมีสถานะที่อยู่เหนือกว่าลูกหลานคนอื่นๆ แม้กระทั่งหลินหงก็ยังไม่กล้าที่จะขัดใจนาง จุดประสงค์ของการต่อสู้พี่น้องในตระกูลเดียวกันคืออะไร ถ้าพวกเจ้ามีความสามารถจริงๆ เมืองจินหยางเริ่มเทศกาลล่า พวกเจ้าก็อาสาไปแข่งขันกับตระกูลอื่นเขาสิ ถ้าหากชนะผู้อื่นได้จึงจะถือว่าเป็นยอดฝีมือตัวจริง หลินเสี่ยโต้ขึ้นมา ทุกคำพูดของนางมีน้ำหนักราวกับเป็นหัวหน้าพรรค พี่หลินเสี่ยกล่าวได้ถูกต้อง หลินหงตอบผ่านๆ เดินเข้าไปใกล้หลินตง พร้อมกับโยนต้นตะวันเพลิงในมือให้ เขากระซิบเบาๆ พอจะได้ยินกันสองคนกับหลินตงว่า ข้าจะเป็นหนึ่งในสามของผู้ชนะการประลองตระกูลที่จะจัดขึ้นในอีกหกเดือนข้างหน้า หลังจากนั้นข้าจะขอให้ท่านปู่อนุญาตให้ข้าได้หมั้นหมายกับฉินถาน ระหว่างนี้โปรดดูแลเจ้าสาวในอนาคตของข้าด้วยก็แล้วกัน หลังจากพูดจบ เขาก็ตบไหล่หลินตงราวกับว่าเกี่ยวดองเป็นญาติกันเรียบร้อยแล้ว ก่อนจะส่งยิ้มไปรอบด้านแล้วเดินจากไปพร้อมกับหลินซัน หลินตงจ้องแผ่นหลังของหลินหง กำหมัดแน่น ดวงตาส่องประกายเย็นชา เขาไม่มีทางยอมให้เจ้าหมอนี่ได้แต่งกับฉินถานอย่างแน่นอน ต้องการจะเป็นสาวอันดับแรกงั้นหรือ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก แม้ว่าความสามารถของหลินหงจะเหนือกว่าเขามาก แต่หลินตงยังคงเชื่อมั่นว่าหินลึกลับและการฝึกฝนจะทำให้ตนตามหลินหงทันก่อนที่จะถึงวันประลองแน่นอน